เฮียต้องบอกว่าเตรียมแล้ว
อ่ะค่ะ
พี่บอยสำหรับเรื่องนี้
ใกล้วาเลนไทน์แล้วค่ะ
ครับผม
จะมีมี feel ไหมคะวาเลนไทน์
วาเลนไทน์มี feel อะไรมี feel
มีแบบ ขอแต่งงานไงคะ
ยัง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 
ทำไม
ยัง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 
ยังยัง พี่บอยอย่าแกล้ง
แต่มีนัดกินข้าวเฉยๆครับ ครับมีนัดทานข้าวกันครับผม
พูดคุยเรื่องอนาคตหรือเปล่าคะ
เรื่องทั่วไปครับผม
ไม่ตอนแรกนึกว่าอียิปต์ซะแล้วอียิปต์ซะแล้ว
ใช่หลายคนบอกว่าพรีเวด
อ๋อ
เออ
ดิ้งค่ะ
สฟิงค์ซะแล้ว
ไม่คือทริปอียิปต์เป็นทริปที่ plan กันมานานแล้วครับครึ่งปีอะไรเงี้ยครับผมก็ซื้อทัวร์ไปเที่ยวกัน อ่า
มันไม่มีแบบ moment ฉ่ำๆประมาณแบบ
คือ ยังไม่ได้ถึงจุดตรงนั้นครับผมอ่าแต่คิดว่าสมมุติถ้ามันเกิดจริงๆมันน่าจะเป็นอะไรที่เรียบง่ายเรียบง่ายครับผม
แต่ว่าไม่ใช่ภาพพรีเวดดิ้งใช่ไหมคะภาพที่หลุด
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่พรีเวดดิ้งครับก็เป็นแบบว่าภาพเที่ยวทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
คือใจมันรออะไรเฮียมันหยุดรอ
ฮะ
รอความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
ความจริงแล้วถามว่ารออะไรอ่ะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้รออะไรนะความจริงก็แบบเคยคิดเหมือนกันเราก็ไม่ได้รออะไรแค่ว่า แค่อยากปล่อยให้มันไปเป็นไปตามจังหวะที่รู้สึกว่าเออความรู้สึกของทั้งคู่หรือว่าความพร้อมของทุกๆด้านมันพอดีลงตัวอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผม
หรือว่ารอรอให้อเล็กไปก่อน
รอให้อเล็กไปก่อน
อ๋อก็ใช่ด้วยแหละเพราะว่าคู่นั้นเขาดูแบบ
เขาดูลงตัวละ
รักกันมากๆอ่ะเออรักข้างรักกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าความรักของเขาน่าจะพุ่งนำหน้าผมไปก่อน
เราถาม เขาถามใครก็บอกคู่นี้แหละแน่นอนละ
อเล็กโบครับผมใช่ใช่
และที่บอกเคยคิดก็คือค่ะเคยคิดเรื่อง
คือคิดคือหมายถึงว่า คิดในคิดกับตัวเองในเชิงว่าแบบว่าเอ๊ะเรารออะไรหรือเปล่าความจริงก็ก็ไม่ได้ว่ารออย่างที่ผมเคยตอบพี่ๆไปว่าถ้าเกิดด้วยวัยด้วยอะไรของผมมันก็ ก็ถือว่าพร้อมแล้วแหละนะครับแต่ว่าแค่อยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามจังหวะธรรมชาติไม่อยากไปเร่งมันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
ผู้ใหญ่มีถามถามบ้างไหมคะพี่บอย
ความจริงแม่ก็เลิกถามไปแล้วฮะ
แม่ปักหมุดใช่ไหม
มีแฟนแล้วเขาคงโล่งใจแล้วแหละ
เออใช่แม่แม่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ถามมากแล้วเขาก็เห็นเรามีความสุขในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยก็ ใช่เพราะว่ากับเฟย์ก็คือความจริงแล้วคบกัน ทั้งคู่คบกันก็อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตลอดทั้งทางบ้านบ้านของเฟย์ด้วยแล้วก็บ้านผมด้วยอะไรเงี้ยบางทีก็ไปกินข้าวด้วยกัน
วันใหม่ล่ะคะวันใหม่ถามไหมคะ
วันใหม่ไม่ได้ถามเรื่องนี้แต่ว่าถามแค่ว่าแบบเอออยากมาเจอพี่เฟย์อยากไปเที่ยวเล่นกับเฟย์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
ทุกวันนี้วันใหม่ไม่ได้ห่วงเฮียเฮียแล้วเนาะ
ไม่ห่วงแล้วครับผมฮะ
ปล่อยแล้วเนาะ
ถึงจุด ถึงจังหวะอะไรอย่างเงี้ย
ว่าแต่งเถอะ
อาจ
ถึงจุดว่าแต่ง
ผมว่าวันใหม่อาจจะยังไม่ได้ไม่ไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่แต่ว่าเขาก็อาจจะแบบว่าเออเห็นเฮียเฮียมีแฟนเขาก็มีความสุขเขาก็ได้มีเพื่อนเล่นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ฮะหน่องมีแฟนแล้วเหรอคะ
ยังยังยังหมายถึงเฮียเฮียคือเฮียนี่
อ๋อนึกว่าโป๊ะอ่ะอ่ะถ้างั้นเกตแล้วกันนะคะเกต
เกตเกต
เกตมีแฟนไหมคะ
คือเท่าที่รู้อะไม่มีแต่ที่เหลือต้องไปถามเขาเองครับ
อเล็ก
ไอ้เรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่อเล็กบอกว่าเจอติดต่อไม่ได้เลยช่วงหลังงงๆแปลกๆใช่
ติดต่อคุณเกตไม่ได้เหรอ ความจริงแล้วช่วงหลังๆผมพวกพวกผมอะไม่ค่อยมีเวลาเจอกันมากเท่าไหร่อย่างล่าสุดก็เจอกันงานแต่งของเจมส์ใช่ไหมฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆต่างคนต่างมี ภารกิจที่ต้องทำกัน ค่อนข้างยุ่งครับก็เลยไม่มีเวลามารวมตัวและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วงนี้รายการแบบว่ามีการรายการที่ทำอะครับเหมือนกับปิดซีซั่นไปด้วยแต่ก็เร็วๆนี้ครับคุยกันแล้วว่ามีแผนจะกลับมา มามารวมตัวกันเปิดซีซั่นใหม่ครับผมคนดีที่ไหน
แล้ว แล้วแล้วอาการพี่เกฟมีแปลก
อาการ <laughs> อาการเกสแปลกๆเหรอ คือ ถ้าเวลาเกสแบบมีคนคุยมันก็คงไม่แปลกแต่แบบ
เออ
ไม่ได้แปลกๆแต่ว่าคือส่วนใหญ่ถ้าเขามีคงมีคุยผมก็อาจจะพอรู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้ครับช่วงนี้
เออแสดงว่าช่วงนี้ยังเซ็นไม่ได้เลยว่ามีหรือเปล่า
จับไม่ได้จับไม่ได้
เออแต่ใจเราอยากให้เขามีไหมเนี่ยหลายๆคนเป็นห่วงพี่เกดอยู่
ครับผม อยากครับเพราะว่าจะได้เป็นการลดความกดดันในตัวของผมลงไปด้วย ฮะ
แต่เพราะอะไรที่พี่เกดยังไม่มีคะเพราะว่า
คือผมว่าคือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยนะอันนี้จากที่ผมรู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบที่จะแบบ คล่องตัวในการทำอะไรอะไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนแบบว่า introvert เหรอโหมดเปิดโหมด introvert
introvert รักรักแมวครับ
แบบมากกว่า
ฮะ
อาจจะต้องหาผู้หญิงที่รักแมวอย่างนี้ไงเฮีย
เออก็อาจจะใช่
เออ
อ่ะ
อ่าพูดถึงหนังเรื่องเรื่องแรกเรื่องนี้นิดนึงเป็นเรื่องแรกของ
อ๋อความจริงแล้วไม่ใช่เรื่องแรกแต่เป็นเรื่องแรกกับทาง
อ๋อเรื่องหนัง
จี ดี เอช ครับผม ก็ถือว่า คือเอาจริงๆเลยอ่ะผมดีใจมากครับที่ผมได้มาร่วมงานกับ จี ดี เอช เนาะเพราะว่า ผมเองก็เล่นหนังมาเยอะเหมือนกันนะครับเรื่องนี้เรื่องที่สิบแล้วนะครับแต่ว่าผมมีความฝันมาตลอดของผมเองว่าผมอยากเล่นร่วมงานกับทาง จี ดี เอช เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบดูหนังไทยแล้วก็รู้สึกว่าหนัง จี ดี เอช จะเป็น เป็นหนังที่แบบคุณภาพอะทั้งเรื่อง production เรื่องบทหรืออะไรก็ตามอะแล้วก็ตัวเองอะผ่านการ cast หนังกับ จี ดี เอช มาหลายเรื่องครับจนมาเรื่องนี้เพิ่งจะได้มา ประสบผลได้เล่นกับ จี ดี เอช ครับผม
ระดับนักแสดงอย่างพี่บอยนี่จริงๆก็ cast
cast ครับ cast มาตั้งแต่สมัยก่อนเข้าวงการจนเข้าวงการก็ยังต้อง cast อยู่ครับ
พอได้มาร่วมกันจริงๆแล้วมันรู้สึกแบบ
ก็คือเอาจริงๆก็ฟินครับคือเราได้มาทำงานกับทาง จี ดี เอช ด้วยทั้งเออแล้วก็ได้มาเจอบทดีๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ character ดีๆที่แบบเราเราตามหามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แบบว่าอันนี้ถามแบบว่าเป็นโดยรวมคร่าวๆคือเอ่อเขาก็จะชอบทักว่าดวงแบบดาราปีนี้มันดวงข่าวเยอะ
อ๋อ
แบบเต็มไปหมดเลย a lot of thing เต็มไปหมดเราเราว่าเราป้องกันตัวยังไงบ้างคะแบบเตรียมตัวไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องฉ้อโกงอะไรเงี้ยเราเรากลัวไหมเอ่ย
ครับ ผมว่าความจริงแล้วข่าวดารามันเยอะทุกปีแหละเนาะแต่ว่าคือ มันก็เป็น เรียกว่าอะไรครับเราโดยโดยส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้ ไปเรียกว่าอะไรครับอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องดวงหนักขนาดนั้นไม่ได้ไม่ได้ลบหลู่นะแต่เราก็รู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การดำเนินชีวิตของตัวเราเนี่ยแหละนะครับก็ถ้าเราใช้ชีวิตให้ safety ระวังมากที่สุดก็ก็น่าจะดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยส่วนที่เหลือถ้ามันจะเกิดขึ้นมันก็เป็นอะไรที่นอกเหนือการควบคุมก็ต้องเอ่อ manage ให้ดีแค่นี้
อุบัติเหตุเพศภัยก็ต้องระวัง
ก็ต้องระวังตัวให้ดีครับผม
ค่ะเงินเงินก็ไม่ให้ใครยืมนะ
เรื่องเงินเหรอครับผมโอ้โห คือ <laughs> เรื่องยืมเงินนี่มันเป็นเรื่องพูดยากนะ คือผมผมก็ อ่ะผมก็พูดจริงๆว่าผมก็ให้คนยืม
อ่ะ
เยอะครับผมนะครับ
ได้คืนบ้างไหม
ได้คืนบ้างไม่ได้คืนบ้างเสียเพื่อนบ้างก็ความจริงแล้วพอทุกวันเนี้ยพอมีคนยืมอ่ะผมก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆถ้าเขาไม่ได้มีเหตุผลจำเป็นจริงๆอ่ะผมผมก็คงตัดปัญหาด้วยการที่แบบว่าเออ
อ่า
เราคบกันเป็นเพื่อนอย่างนี้ดีกว่าคือไม่อยากไม่ไม่ใช่เลยไม่ใช่ว่าไม่อยากไม่ใช่ว่างกหรือให้ยืมไม่ได้แต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมามันมันมันบอกเลยว่าบางทีการที่แบบมายืมเงินกันมันกลายเป็นว่าเสียความรู้สึกเสียเพื่อนกันไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครจำเป็นจริงๆ แบบเรื่องแบบเขาต้องมีญาติหรือว่าพ่อแม่จำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ยผมอันนั้นผมผมช่วยได้ผมช่วยครับ
เฮียขออนุญาตถามมันจำนวนมันเยอะไหมที่เฮียอาจจะเคยยืมให้เพื่อน
เออจำนวน
อ่าเยอะแน่นอน
เยอะเยอะเยอะผมเคยให้ยืมแบบเป็นหลักแบบหลายแสนอะไรเงี้ยก็เคยครับใช่ครับใช่
แล้วไอ้จำนวนนั้นน่ะคือไม่ได้
ได้คืนมาประมาณหนึ่งครับผมประมาณ
อืม
ไอ้แบบหลักเป็นหลายหมื่นแล้วไม่ได้คืนอะไรอย่างเงี้ยก็มีครับ
ความทุกข์ใจของเจ้าหนี้ที่ชื่อบอยปกรณ์เนี่ยนะคะ
ดีสุด
มันมันมันรู้สึกเสียใจมากกว่าเวลาที่แบบเราต้องไปเอาพูดตรงๆบางทีแบบตอนที่เขามายืมเราอ่ะผมไม่ได้ระบุว่าที่ใครนะเป็นเป็นเป็นแค่บางคนอย่างเงี้ยบางคนที่มายืมก็คือแบบตอนเขามายืมก็คือคุยคุยกับเราดีมากแต่ว่าพอเราไปยืมเขาอ่ะมันเหมือนเราเป็นลูกหนี้ซะเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าพอเราพอเราไป
เราไปขอเขาคืนเหรอ
ไอ้ทวงอ่ะก็ไม่อยากทวงหรอกแต่พอมันนานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอพอไปถามถึงมันกลายเป็นว่าคำตอบที่ได้กลับมาเหมือนเราเป็นคนผิดอ่ะว่าเราแบบใจแคบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยิ่งแบบเสียความรู้สึกอ่ะกูไม่เอาคืนก็ได้
เออ
อะไรเงี้ยเอาจบจบไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าที่ผ่านมามีน้ำตาซึมเหมือนกัน
อืม ไม่ได้น้ำตาซึมหรอก <laughs> เจ็บใจมากกว่าเจ็บใจแล้วก็บางกับบางคนก็ เสียเสียดายเพื่อนนะครับเสียดายเพื่อน
สรุปก็คือตอนนี้อย่ายืมเลย
เสียดาย ใช่ครับผม <laughs> นะฮะให้ผมไปยืมคุณดีกว่า
แล้วเขายังมีกลับมาขอโทษขอโทษใช่ไหม
คือคืออย่างนี้ครับบางบางคนก็หายไปเลยครับบางคนเขาก็บอกเหตุผลมาว่าทำไมแล้วก็แบบติดต่อมาเรื่อยๆอย่างนี้เราเราเข้าใจก็มีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 
อินเสิร์ตแป๊บ
เห็นไหม
เอ๊ะ จ้า พี่บุ้งพี่บุ้ง
เรียกเองเลย
ให้ผู้อาวุโสหน่อย
เรียกเองเลย ไม่กลัววุ้นโต เดี๋ยวฝั่งนี้ต่อนะคะ
ครับผม
ค่ะหนึ่งสองกี่โมงค่ะ
ขอบคุณครับ